ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีนายวิษณุเครืองามยอมรับนะคะว่าถึงแม้นายกรัฐมนตรีจะไม่ได้เป็นประธานกตล.ก็ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาการแทรกแซงทางการเมืองไปยังกตล.ในการแต่งตั้งตำแหน่งต่างๆโดยเฉพาะผบ.ตร.ค่ะ
ถ้าจะแก้มันยังมีอีกหลายที่ที่ต้องแก้ ยิ่งถ้าจะแก้เพื่อป้องกัน การแทรกแซงอย่างนี้ก็ยังมีจุดอื่นอีกหลายจุดที่จะต้องแก้ไม่ใช่แก้เฉพาะตรงประธานกตร.ที่เดียว แล้วคนเราถ้ามันจะแทรกแซงกันมันแทรกกันได้ทั้งนั้นไม่ว่าเอาใครมาเป็น ครับโอเคนะ
ก็คือการแก้ไม่ได้ช่วยเรื่องของการฝ่ายการเมืองเข้าไปแทรกแซง
ใช่
แต่ของเดิมที่ทำสมัยยุคของพลเอกประยุทธ์นี่คือมันยังไม่ครอบคลุมหรือว่ายังไงมันคนในวงการตำรวจอดีตข้าราชการตำรวจ
มันเข้าไปในสภาแล้วก็ไปแก้กันเยอะเถียงกันตั้ง แช่อยู่ตั้งเป็นปีในสภา
อืม เห็นบอกว่าที่ต้องยอมให้ผ่านก็เพราะว่าฝ่ายการเมืองไม่ยอมเรื่องประเด็นคือเขาต้องการที่จะให้นายกนั่งเป็นประธานกตล
ไม่จริง ไม่ใช่ มันมีหลายประเด็น เกือบ10ประเด็นด้วยกันทั้งหมด
อืม แล้วท่านมองว่าการแก้ไขปัญหาตรงนี้การปฏิรูปองค์กรตำรวจนี่คือมันต้องทำใหม่ทั้งระบบไหมหรือว่าของเดิมเนี่ยคือมันก็ดีอยู่แล้วเพราะว่า
ใช้ของเดิมนั่นแหละของเดิมก็คือของที่ประกาศใช้
พรบตำรวจค่ะ
แต่ว่าไปแก้บางจุดซะ
อืม
โดยเฉพาะจุดบางจุดที่เกิดจากการประนีประนอมกันในสภา
อืม
เพื่อจะให้มันผ่านไปนะ
อืม
กลับไปทบทวนจุดเหล่านั้นใหม่
ท่านลองยกตัวอย่างให้หน่อยได้ไหมว่าจุด
ไม่จำไม่ค่อยได้แล้วล่ะ